Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผม โอเคครับวันนี้เราอยู่ในเกม LINERangers นะครับผมซึ่งมันอยู่ในช่วงเอ่อเทศกาลคริสต์มาสนะครับผมทุกคนก็มันจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมอย่างปีที่แล้วนะมันจะเป็นอย่างปีก่อนนู้นนู้นเลยนะมันจะเป็นเจ้าเบลล่านะฮะแล้วก็ปีถัดมานะมันจะเป็นเจ้าเมอรี่นะฮะส่วนปีนี้นั่นเหรอครับ มันก็เป็นตัวบินเหมือนเดิมนะครับผมสามปีติดแล้วนะครับผม นี่ครับผมก็เป็นเจ้าตัวบราวน์นะฮะซานต้าปล่องไฟนะฮะ ก็เป็นตัวบินเหมือนกันนะครับผมก็ธาตุ ธาตุแสงนะธาตุพิเศษนะธาตุแสงแล้วก็เป็น Ranger สายพลังนะฮะแล้วก็เป็นตัวบินนะครับผมแล้วก็มีเอ่อเรียกว่า skill ตายเกิดนะฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะฮะเมื่อเกิดขึ้นมามันจะมีพลังชีวิตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็เหมือน skill ไม่ย่อท้อในเกม One Punch Man เลยนะครับผมเออก็แบบตายเกิดนะครับแล้วก็ส่วน skill สองนะครับผมมันจะเป็นยกเลิกอมตะแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักนะฮะแล้วก็เป็น skill อัญเชิญตุ๊กตาตุ้ยอัญเชิญตุ๊กตากวางเรนนะครับผมก็เป็นภูมิคุ้มกันพายุทอร์นาโดด้วยนะครับผมเก้าวินาทีนะเดี๋ยวถ้าเปิดได้เดี๋ยวเราไปรีวิวนะครับผมผมก็จะทำ max เหมือนเดิมนะ Ranger ธาตุแสงนะครับผมธาตุมืดเนี่ยก็จะทำ max นะครับผมสำหรับเจ้าบาวซันตราปล่องไฟนะครับผมก็ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเผาตั๋วก่อนนะเรามา burn ตั๋วก่อนนะ burn burn baby burn ก่อนนะเราจะ burn ตั๋วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดใบนะครับผมถ้าเกิดได้ในหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดใบนี่ก็คือสบายไม่ต้องเสีย ruby นะเพราะว่า ruby เรามีอยู่ ห้าพันเก้าร้อย ruby นะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเปิดกันโดยการใช้ตั๋วกันเลยดีกว่าครับผมไปมาลุ้นกันนะฮะทีเดียวกลับบ้านเลยนะทุกคนมาฮึบ ป้าบโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วครับ เกือบแล้วเกือบเป็นบาวซานต้าปล่องไฟแล้วครับทุกคนไปอีกครั้งครับไปอีกครั้ง มา มาสิ ขึ้นมาเลยมากดไปนะครับป้าบโอ้ยเป็นตัวบินนะเป็นสลี่ดิลเลอร์นะครับผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยจะต้องเปิดตัวได้นะโดยที่ไม่ต้องใช้ ruby เลยนะครับทุกคนมามาอึบหน่อยแล้วกันอึบหน่อยแล้วกันมาครับผมอาปากแล้วครับมาลุ้นว่ะลุ้นว่ะทุกคนอึบ แวมไพร์ฮะไปต่อครับผม กดเลยนะกดเลยนะไม่ลุ้นแล้วแฮดแฮดลิงแฮดลิงมา ปั๊บ ซุปเปอร์เลียวนาร์ดโอ้แปดดาวธรรมดาทุกคน มา ป๊าบโอ้โหซุปเปอร์แปดดาวเฮ้ยซุปเปอร์แปดดาวเรียวนาดมาอีกแล้วครับผม โอ้โห มา ปั๊บบาวมอเตอร์โบ๊ทคือผมมีโปรเจกต์นะที่จะทำธาตุแสงมืดนะตัวไหนสักตัว พี ร้อยนะตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับผมเดี๋ยว มาเปิดคลิปทำบทหากันดีกว่าว่าจะให้ผมทำตัวไหนดีนะครับผมสำหรับธาตุแสงธาตุมืดทำ พี ร้อยนะครับผมรันวงการซะหน่อยกันละกัน ไปฮะไปกันต่ออึ๊บมูลอัศวินชั้นต้นทุกคน โอ้โหสงสัยจะได้เสีย ruby แน่ๆนะเนี่ย มาครับผมขึ้นมาจากบ่อน้ำนะรอบนี้เรามาลุ้นกันหน่อยกันละกันนะครับโอเค โอ้โหวิ่งวับวิ่งวับโอ้โหแกะเจ้าสำราญไม่ใช่แหละเจ็ดดาวไม่ใช่ละ ไปต่อครับผมมูลนักรบผู้กล้าตอนนี้เหลือแปดสิบสองใบครับ อึ๊บเดนนิสเดนนิสเดนนิสอย่างนั้นเหรอเฮ้ยชึบ นักสู้ศิลปะป้องกันตัวครับผมไปกันต่อครับเราไม่หยุดอยู่ที่ ตัวธรรมดาแบบนี้โอ้โหอลิส เราจะหยุดอยู่ที่ตัวแลนะครับตัวบินประจำเดือนนี้โอ้โห เทศกาลคริสต์มาสอย่างนั้นเหรอคริสต์มาสนะโอ้โห บ่าวครูฝึกทหารทุกคนโอ้โหครับ มา อึ๊บ บาวอีกแล้วครับผมเป็นบาวนักโต้ขึ้นนะตอนนี้เหลือ ห้าสิบสองใบโอ้โห บาวอมตะอมตะหรืออมตะไปต่อครับสี่สิบเจ็ดใบสุดท้ายนะครับผม มีแววว่าจะเกลือนะสำหรับตั๋ว คนนี้เรือเป็ดครับผมปากกาต่อฮะมา ชุบพับพับพับโอ้โหดัมบี้ครับผม อะไรกันครับเนี่ยไปต่อฮะ อึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเป็นโคนี่กองเชียร์นะครับโอ้โหอีกสามสิบใบฮะ ตั๋วฟรีสามสิบใบโอ้โห ออกให้หน่อยเถอะออกให้หน่อยเถอะอีกยี่สิบสองใบฮะเราใช้ได้อีกสี่ครั้งนะทุกคนเฮ้ยชุบปั๊บปั๊บ <laughs> ลีอาครับผมลีอามาดอนน่านะ มา มา อึบอัพโอ้โหโคนี่บิดลูกโป่งโอ้โหอีกสิบใบฮะ ขอลุ้นหน่อย ขอลุ้นหน่อยครับ มาครับ อาชาบา เอ้ยวับ โปกอฟฮะ เคสเอ็มมาทุกคลิปมาทุกคลิปเลยมา เอาลุ้นหน่อยของฟรีของฟรีลุ้นหน่อยครับมา ป๊าบโอ้โหฮันนี่ผู้แข็งแกร่งครับเมื่อกี้ลุ้นนะที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะลุ้นครับผมโอ้โหหมดแล้วตายแล้วหมดแล้วทีนี้จะเป็น ruby ล้วนๆเลยนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะใช้ ruby เปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเลยก็แล้วกันนะไม่ต้องลีลาลีรอยกเลิกสามครั้งนะ ยกเลิกไปสามครั้งแล้วผมกดตกลงไปเลยครับจังหวะนี้มาฮะ มา กดเลย ป๊าบ อลิสขาล็อกฮะโอ้โหมูลหมูป่าเจ็ดดาวทั้งนั้นโอ้โหมูลโจรสลัดอวกาศอชอบภาพโอ้โห โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยบอสโอ้โหไปต่อนะไปต่อนะยกเลิกเจ็ดครั้งยกเลิกเจ็ดครั้ง สี่ครับผมห้าครับผมหกครับผมเจ็ดฮะไปฮะมากด มากด เราต้องมีสูตรยกเลิกกันหน่อยกันแล้วกันนะเออมาอาปากเลยฮะจังหวะนี้มาครับผมหกลูกครับผมมาเปิดมาอือชึบ เลนเลปเตอร์ครับ มหมูป่าครับ โอ้โหบาวนักสะสมครับแมวแซลลี่แมวกวักเจ้าแม่เจสสิก้าเอาอะไรครับผมผมมองเห็นถึงความเกลือแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมา ขอรัวหน่อยแล้วกันมา รัวนะปั๊บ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 จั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 บ ไม่มีอะไรในกอไผ่นะได้ตัวอะไรเนี่ยแซลลี่ปีศาจจิ๋วนะ โอ้โห มาแบบรวดเร็วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนรวดเร็วเหมือนเดิมมาครับ เฮ้ยปั๊บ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 มาฮะจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วมาแล้วครับผมมาจนได้ฮะทุกคน โอ้โหครับถือว่าดวงดีจัดๆนะซานต้าปล่องไฟครับผมได้แล้วนะครับผมเออสำหรับเนี่ยใครที่จะรอรีวิวเนี่ยรอชมเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำแม็กให้ดูเลยแล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวบราวซานต้าปล่องไฟนะ skill มันอยู่ skill สองนะมันอยู่ skill สองนะ skill ที่แบบว่าเอออัญเชิญตุ๊กตากวางเรนเดียร์นะครับผมอืมส่วน skill หนึ่งนะครับผมมันเป็น ranger สายพลังอยู่แล้วนะครับผมก็เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มหลบ สี่สิบ เพิ่มหลบหลีก สี่สิบ นะครับหลบทักษะ สี่สิบ หลบหลีกอีก สี่สิบ นะฮะเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดตรงนี้นะเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะ ก็พลังชีวิตมาแค่เออ แปดหมื่นเก้าพัน นะป้องป้องกันสอง สอง สอง สองพันสี่ นะครับผม ระยะโจมตีตัวนี้ยืก็ค่อนข้างไกลอยู่นะสองร้อยสามสิบนะฮะ ตัวนี้สองร้อยสามสิบนะครับอืมโอเคค่าแร่ธาตุ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะแร่ธาตุค่อนข้างถือว่าน้อยนะสำหรับร่างแปดดาวธรรมดานะครับ โอเคครับผมผมก็ได้มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับบาวซานต้าปล่องไฟนะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไว้ดูคลิปหน้านะครับผมว่าการรีวิวของซานต้าปล่องไฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนวันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมซานต้าปล่องไฟ Hyper Master เตอร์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  bye bye